ไปลุย จบเกมนี้น่าจะไปเล่นเซอร์แล้วนะครับทุกคน บ้านฟ้าโหบ้านฟ้ากี่คนวะน่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทำอะไรกันวะ โอเคมีเทรดของว่ะไอ้สัตว์ อุ้ยเฮียฉี่เฉียวหัว ฉี่เฉียวหัวฉี่เฉียวหัว ฉี่เฉียวหัว น้องนัดจะให้เปิดกล้องหรือจะเชื่อนะ อยู่ใต้ดินโอเค เติมขวาแล้วก็ลงข้างล่างครับ มึงทำอะไรเจ๊ โอ้วิ่งยาวเลยนี่หว่า เดี๋ยวนี้เดินดักดีกว่า ถ้ามันครับปุ่มก็ได้ แล้วทำไมต้องเปิดกล้องฮะเท่านั้นไหนบอกสิ ไอคนที่เป็นชื่อตัวเลขมันคือไอเมกนะผมยังไม่เจอแม่งเลย อยู่ข้างล่าง3คนเลยเหรอ ใช่ครับ1 2 3ครบเลยครับอยู่ข้างล่างหมดเลย คือแค่ผมยืนเฝ้าข้างบนอ่ะมันก็ขึ้นมาช่วยไม่ได้แล้วอ่ะ วิ่งขึ้นมาแล้วอ่ะ ไอ้นี่ชื่อตัวเลขไอ้นี่ชื่อตัวเลข อ๋อ ไอสัตว์แว่น เฮ้ยนิดเดียว เฮ้ยนิดเดียว เดี๋ยวนะ โยก โอ้โหไม่โยกสึกกดตะยักเลย เจ็ดเคโยกหลบดิจิตอล ลากหัวคมๆนะ น้องๆหนูๆ เจ๊ชอบพูดคำนี้นะน้องๆหนูๆ น้องๆขอบคุณกิฟต์ซับด้วยครับผมขอบคุณครับ แม่นมากครับเขามาช่วยกันใกล้ๆอ่ะเดี๋ยว เราไม่ต้องไปไหนเราก็ง่ายไง ยาต้องให้โดนได้ไงเซ่บอกสเต็ปบอลอีกนะ ได้จะบอกว่าสเต็ปบอลอีก มึงจะคานออกนอกแมปไปแล้วบ้าล่ะไอ้เจ๊ก แม่ บัดดีบาร์ด้วยนะครับผม Nice Killer ว่ะ Yes K ผมบอกมันว่าให้มันไปเปลี่ยนชื่อครับไอ้เหี้ยชื่อมันน่ากลัว มึงดูชื่อมันดิชื่อน่ากลัวปะ <laughs> ชื่อมันน่ากลัวปะมึงดูชื่อมันดิไอ้เหี้ยกดมานี่บางคนกดออกนะครับแล้วโปรไฟล์แม่งเป็นโปรไฟล์แบบอย่างนี้ด้วย เนี่ยดูโปรไฟล์มันนะ โปรไฟล์มันดูแบบ ไม่ได้โชว์อะไรอ่ะดูดิ ผมบอกว่าให้มันไปเปลี่ยนชื่อครับเพราะว่าชื่อมันแบบ ชื่อมันดูน่ากลัวมากมันเหมือนแฮกอะไรอย่างเงี้ย